มีไหม
มี
มีเนาะ เออแล้วเราไปสอนยังไงสอนที่บ้าน
การที่วัด
สูงอายุเราทำยังไงเราจัดยังไงให้เขา
การศีล
อ่าเป็นกิจกรรมไม่ได้เรียนหนังสือโดยตรง อ่าเออก็ดูน่าจะเหมาะอยู่นะอ่าถ้าเป็นลักษณะเป็นกิจกรรม นะอะไรพวกนี้นะ เนี่ยพวกนี้เราต้องคำนึงถึงทั้งนั้นแหละนะ เนี่ยเรื่องพลังงานเรื่องแรงงาน นะผลกระทบที่มันเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน เนี่ยตลาดแรงงาน เนี่ยเรื่องความรู้ต่างๆโลกาภิวัตน์เราพูดไปเยอะแล้วนะ อ่าอันนี้ได้กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองละเดี๋ยวกลุ่มสามกลุ่มสี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวคิดมาส่งอาจารย์หน่อยนะเดี๋ยวได้รู้ว่าใครอยู่ไหน อ่าเรื่องของเทคโนโลยีนะ ก็มีผลกระทบต่อเรื่อง ของเศรษฐกิจ เรื่องของงานการกระจายอำนาจนะการถ่ายโอนกิจการต่างๆ ที่ที่มีกฎหมายบอกว่า โรงเรียนเนี่ยอันนั้นอาจจะเป็นสพฐนะโรงเรียนเนี่ยต้องโอนให้กับปกครองท้องถิ่น น้องสีส้มพอรู้ไหม เราเกี่ยวไหม มีการโอนโรงเรียนอะไรเนี้ย ใช่ไหมสพฐ เขาบอกว่าตามท้องถิ่นเนี่ย องค์การปกครองท้องถิ่นเนี่ยจะเป็นคนดูแลละ ใช่ไหมการโอนครูโอนโรงเรียนเกี่ยวไหม เออเอาไว้ที่เล่านะเออเห็นไหมมีเรื่องเยอะกันนะ เนี่ยความขัดแย้งอะไรต่างๆพวกนี้ แม้กับหน่วยงานที่เราเกี่ยวข้อง มีอะไรยังไงนะ อ่าทีนี้ทิศทางทิศทางจะเป็นไง ทิศทางก็คือ พอดีอาจารย์พิจิตรก็พูดเรื่องอุดมศึกษาก็ต้องพูดถึงรอยต่อ ของการศึกษาระดับต่างๆถึงแม้กศนก็เหมือนกัน เพราะว่ากศนก็บอกว่าให้ดูแลนอกระบบ เขาไม่ได้บอกให้ดูแลแต่สพฐใช่ไหม หรือในกฎหมายบอก แต่ในมาตรฐานนี้เอาแต่สพฐเอาแต่พื้นฐาน ใช่ไหมกศนเกี่ยวกับมหาลัยไหม เกี่ยวไหม เดี๋ยวไม่เกี่ยว เห็นไหมยังไม่รู้เลยต้องไปพิจ ต้องไปเปิดกฎหมาย ต้องไปเปิดพรบหรืออะไรเงี้ยของกศน ว่ากศนนี่รับผิดชอบการศึกษาอะไรบ้างแต่ในนี้คือพื้นฐาน ใช่ไหมอาชีวะ อุดมศึกษา กศนต้องจัดไหม จัดได้ไหม ระดับมหาลัยระดับอาชีวะ อาชีวะมี